สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแกะกล่องเจ้าตัว dB-Mark นะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ แป๊บนึงนะครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมี serial นะครับ serial อยู่ตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า ในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ ก็ ตัวกล่อง ก็จะมีโฟม กันกระแทก แล้วก็ มีสายไฟนะครับ สายไฟ สี่ ปลั๊กกลม ด้านในก็จะ ปูหนักนะครับน้ำหนักเยอะเหมือนกัน นะครับมีถุงใส่ กันรอย ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงเดี๋ยวดูภายในก่อนเลยกัน ก็จะมี คู่มือนะครับ กับสาย ยู เอส บี แต่ไม่ไม่แน่ใจว่ามองเห็นไหมครับ ประมาณนี้นะ นะครับ สาย ยู เอส บี คู่มือ มีคู่มือหนึ่งเล่มนะครับ ก็หนาเลยครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวให้ดูข้างใน ประมาณนี้ วิธีการเชื่อมต่อต่างๆนะครับ รูปแบบการเชื่อมต่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะมีหลายรุ่นที่ใช้ได้นะครับที่ใกล้เคียงกัน ก็มีตัวยางกับ รองตรงพื้นนะครับ มันจะเป็นสี่ตัวนะครับอยู่ตรงนี้ มันจะแบ่งออกเป็นสี่ตัว แล้วก็แจ็คเชื่อมต่อกับพอร์ตเพิ่มเติมนะครับ ด้านหลัง อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้ ก็ถือว่าทำ ออกมาได้ คุ้มค่าอยู่นะครับ สำหรับราคาที่ไม่แพงมากแต่ ทำออกมาได้ดีมากนะครับ อันนี้มี ซี ดี รอม เป็น driver นะครับ ซี ดี รอม ประมาณนี้นะครับ ก็จะมี driver อยู่ข้างในหลายรุ่นนะครับ มีถุงตรงนี้ กันรอย ทำออกมาได้ดี ดูซองนะครับ ซองไซส์ ซี ที ก็จะมีรูป คือใส่ใจนะครับในการทำถือว่าใส่ใจมาก กับราคานี้นะครับ โอเคจริงๆมันก็มีให้ดาวน์โหลดนะครับ ถ้าแผ่นมีปัญหาก็ ทักในกลุ่มแล้วก็ผมจะส่งลิงก์ดาวน์โหลดให้นะครับ โอเค อ่า ก็จะแพ็คอยู่ในกล่องอย่างนี้นะครับ เรียบร้อย อ่ะผมเก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูหน้าตา ทีหนึ่งเก็บอุปกรณ์ลงในกล่อง ตัวนี้ผมจะส่งลูกค้านะครับก็เลย แกะ Review ให้ดูนิดนึง โอเค ประมาณนี้ สวยงามนะครับ สวยงาม อ่ะมาดูหน้าตากันนิดนึงนะครับด้านหน้าก็จะประมาณนี้ ก็จะมีปุ่ม Input นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น Input นะครับจะมี A กับ B คือสอง Channel นะครับ มีสวิตช์ด้านบนก็คือเป็น Mute นะครับเป็นปุ่ม Mute แล้วก็เป็นปุ่มแสดง สถานะนะครับเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่ง มีบอก ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า ครับประมาณนี้ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีจอ display นะครับมี volume เป็นโรตารี่คือหมุนหมุนได้รอบทิศทางนะครับหมุนไปหมุนมาได้ แล้วก็ ตรงนี้ โฟกัสไหม ครับตรงนี้ก็จะเป็น เมนูนะครับปุ่มเมนูต่างๆฟังก์ชันต่างๆ ฟังก์ชันต่างๆนะครับ เยอะนะครับลูกเล่นครบ ถัดมานะครับด้านนี้ก็จะเป็น output นะครับเป็นฝั่ง output อ่ะประมาณนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมีหก output นะครับ ก็จะมีไฟสถานะด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะ เดี๋ยวมันทำงานยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายทีนึงนะครับ สุดท้ายนะครับมุมด้านนี้ก็จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี พอร์ตนะครับ เอ่อเป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ ก็ได้นะครับ สามารถเชื่อมต่อได้ทั้งสองไทเลย นะครับมีโลโก้แล้วก็ โทษทีครับกล้องมองไม่สุด โลโก้ DP26+ นะครับด้านหน้าก็จะประมาณนี้โดยรวมๆนะครับ กล้องอาจจะไม่ชัดนิดนึงนะครับจะพยายามโฟกัสให้มันชัด ประมาณนี้ อันนี้คือด้านหน้านะครับ อาจจะให้ดูด้านหลัง ด้านหลังเริ่มจากด้านนี้เลยนะครับ ก็จะเป็น เอ ซี นะครับ พอสำหรับช่องสำหรับเสียบไฟ เอ ซี มีฟิวส์อยู่ด้านในนะครับ ฟิวส์ตรงนี้นะครับมีฟิวส์ฟิวส์หลอด สวิตช์เปิดปิดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ปรับโวลต์นะครับ รองรับไฟร้อย ร้อยสิบนะครับก็คือใช้ได้ตั้งแต่เก้าสิบโวลต์จนถึงสองร้อยสี่สิบโวลต์ นะครับเลือกโหมดสวิตช์ได้แล้วก็ รองรับไฟ ค่อนข้าง ย่านมันค่อนข้างกว้างนะครับแต่ว่าต้องปรับตรงนี้ให้เหมาะสมนะครับถ้าไฟหนึ่งร้อยสิบเราก็ปรับเป็นไฟหนึ่งร้อยสิบคือขันสกรูตรงนี้นะครับ เลื่อนออกแล้วก็ปรับนะครับถ้ามาใช้ไฟสูงขึ้นมาเป็นสองร้อย ยี่สิบบ้านเราก็ ปรับสวิตช์เป็นสองร้อยยี่สิบนะครับ ถัดมานะครับตรงนี้ จะเป็นพอร์ต ก่อนจะมาตรงพอร์ตนี้จะมีเรื่องของ ground loop ตรงนี้สวิตช์ปรับ ground loop นะครับ จะยกหรือจะใช้ ground ร่วมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแลนช่อง LAN port นะครับ ที ซี พี ทับ ไอ พี นะครับคือสามารถใช้ รีโมทผ่าน ระบบ network ได้นะครับจะใช้เป็น สายแลนหรือจะเชื่อมกับเราเตอร์ทำระบบ Wi-Fi ก็ได้นะครับตัวนี้ใช้ได้ ตัวนี้เป็นข้อดีมากครับผมชอบตรงนี้แหละ ถัดมาก็จะเป็นพอร์ต อาร์ เอส สี่แปดห้า ตรงนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้ครับเพราะว่าพอร์ตนี้มันสะดวกกว่า แล้วก็ ยู เอส บี ด้านหน้าก็เหลือแล้วครับเรื่องของการรีโมทนะครับ ด้านตัวนี้เป็นรุ่นสองหกนะครับมันก็เลยจะได้แค่หกเอานะครับเจ็ดแปดโดนปิดไว้นะครับ เดี๋ยวให้ดูฝั่งด้านนี้นะครับ จะเป็น พอร์ต output ละ เอ็กซ์ แอล อาร์ out นะครับก็จะมีหก out นะครับหก out ท้ายสุดก็จะเป็นสอง in นะครับตัวนี้สอง in A กับ B นะครับ ด้านหลังหลักๆไฮไลท์มันก็จะตรงนี้แหละครับตรงแลนนะครับตรงแลน นอกนั้นก็ไม่มีอะไรก็เป็น output ธรรมดานะครับ อันนี้คือด้านหลังของ เจ้า DP26+ นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรื่องฟังก์ชันเดี๋ยวผมจะให้เข้าไปดูแอปนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูด้านด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากปล่อยไฟเลี้ยงเข้าไปแล้ว เดี๋ยวจะลองเปิดไฟเลี้ยงเข้าตัวเครื่องนะครับ มาแล้ว ชัดไหมครับ ประมาณนี้รอแป๊บนึง มันบูตอยู่นะครับ จริงๆมันทำงานแล้วนะครับ แต่มันอาจจะ ขึ้น welcome นานนิดนึง หน้าจอประมาณนี้นะครับ คือหน้าจอนี้มันสามารถตั้งตั้งชื่อใหม่ได้นะครับ เปลี่ยน เปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้นะครับ ได้สองบรรทัดด้วยนะครับ บนกับล่าง อันนี้มันโชว์บรรทัดเดียว แต่จริงๆมันมีบรรทัด ด้านบนเนี้ยเราสามารถแก้ไขได้นะครับ ให้ดูไฟตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะมีปุ่ม mute นะฮะเวลากดมันจะ mute กดอีกทีหนึ่งมันจะ สีแดงจะหายไปคือไม่ได้ mute นะครับ ส่วนด้านล่างนี่คือการ select นะครับ เป็นการ select นะครับ เพื่อที่จะแก้พารามิเตอร์ต่างๆ ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีการเปลี่ยนค่าต่างๆนะครับ คือสามารถปรับหน้าเครื่องได้นะครับ โหมดต่างๆ สมมติผมเลือก input A นะครับ ผมกด อี คิว ก็จะขึ้นย่านมา กด cross นะครับ กดเรื่องของ limiter ต่างๆ delay นะครับ gain นะครับ quality พวกกราเฟตนะครับ หรือจะเป็น System นะครับ System ก็จะมี เมนูให้ปรับนะครับ การตั้งค่า ไอ พี นะครับ System Info อันนี้เป็นเรื่องของเวอร์ชันนะครับ การเล่นโปรแกรม อันนี้ก็ดูว่าเราใช้โปรแกรมไหนอยู่นะครับ กด exit นะครับ ผม exit อยู่ตรงนี้นะครับ สามารถปิดเปิดหรือปรับความสว่าง ของการพักหน้าจอนะครับ ได้นะครับ ล็อกเมนูนะครับ มีเมนูให้ล็อกด้วย Device ไอ ดี คือตั้งตั้งค่าตัวเครื่องได้นะครับ ก็ประมาณนี้หลักๆด้านหน้านะครับ โหลดโปรแกรมนี้ก็มีโหลดให้โหลด save นะมีเหมือนกัน นะครับ ประมาณนี้ก็คือปรับด้านหน้า หน้าเครื่องได้เลยนะครับ ในกรณีที่ไม่อยากใช้ แอปนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ถัดมาด้านนี้นะครับด้านนี้ก็ ถัดจากเมนูหรือฟังก์ชันตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม in output นะครับ เราเลือก output ไหนเราก็เลือกอันนี้คือมันถ้ามันติดสองดวงคือมันลิงก์กันอยู่นะครับ อันนี้คือไม่ได้ลิงก์นะครับ ไม่ได้ลิงก์กัน อันนี้คือ mute เอาออกนะครับ ประมาณนี้อันนี้ผม mute ไว้เพราะเล่นสองทางเราก็จะใช้แค่นี้นะครับ นะครับ ถ้าเลือกอย่างนี้คือไม่ได้ลิงก์แต่ถ้าติดคู่นี่คือมันลิงก์กันอยู่นะครับ ประมาณนี้แล้วก็พอร์ต ยู เอส บี นะครับ นี่คือด้านหน้าคร่าวๆเดี๋ยวให้ดูฟังก์ชันการใช้งานในแอปอีกทีหนึ่งว่ามันทำอะไรได้บ้าง ประมาณนี้ Review คร่าวๆนะครับ ตัวเครื่องแข็งแรงมากนะครับ หนักด้วย เดี๋ยวผมจะมีภาพ บอร์ด ของมันด้วยนะครับ ว่าอะไรข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ เมนูประมาณนี้ครับ มีสองบรรทัดแก้ไขได้ นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูแอปการทำงานของแอปละกันครับ
เดี๋ยวสำหรับตรงนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูเรื่องของ แอปนะครับ ทุกครั้งนะครับที่เราเปิดขึ้นมาเราจะต้องทำการเชื่อมต่อนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ กด connect นะครับถ้าเป็น ยู เอส บี นะครับ ก็ใช้ตรงนี้ ถ้าเป็น LAN ก็ใช้ด้านล่าง ตอนนี้ผมใช้ ยู เอส บี นะครับ ผมจะกด connect ยู เอส บี ตรงนี้ข้อดีคือไม่ต้องลง driver นะครับ เสียบปุ๊บเห็นเลยนะครับ เสียบปุ๊บนี้จะเห็นเลยนะครับ ไม่ต้องลง driver นะครับ แล้วก็เร็วเร็วมากด้วยนะครับ ส่วนจะเป็น LAN ก็ได้นะครับ เวลาจะเชื่อม LAN เนี่ยก็ด้านล่างเรากด search ดูก็ได้ครับ ถ้าไม่เจอ ไอ พี นะครับ กด search นะครับ ซึ่งการเชื่อมต่อเนี่ยมันจะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ รูปแบบนะครับ แต่หลักๆที่เราใช้ก็ สองรูปแบบนี้ก็เหลือเฟือแล้วครับ อ่า ถ้าเป็น LAN แล้วก็กด search ตรงนี้แล้วก็เลือก ไอ พี ตรงนี้นะครับ ถ้ามันไม่เจอนะครับถ้ากด connect มันก็จะ connect เลยนะครับ ผมใช้ ยู เอส บี ก็จะใช้ตัวแรกนะครับ ใช้เวลาโหลดประมาณ ห้าวิสิบวิไม่เกินนี้ครับ มีอะไรบ้างในตัว ที่มันทำงานได้นะครับ หลักๆเลยก็จะเหมือนกับดิจิตอลทั่วไปนะครับ แต่จะไม่มี auto feedback นะครับ ตัวนี้จะไม่มีนะครับ มี mute นะครับ mute ได้นะครับฝั่งเดี๋ยวผมไล่จากตรงนี้แล้วกันฮะ mute mute input ได้นะครับ link channel ได้นะครับ link channel สองข้างเข้าหากันได้นะครับ ผมลองเลือก input A นะครับ ปรับ gain ได้ตรงนี้นะครับ ปรับ gain ได้ ถัดมาก็จะมี noise นะครับ มี noise gate นะครับ ปรับ noise gate ได้ก็คือ เป็น gate นั่นเองนะครับ แล้วก็ ปรับ delay นะครับ สามารถปรับ delay input ได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าไปใช้ลักษณะไหนก็คือสรุปว่ามี delay input ให้นะครับ กับ phase ได้นะครับ priority นะครับ บวกเป็นลบลบเป็นบวกนะครับ แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็น อี คิว นะครับ อี คิว จะมีอยู่หกเอ่อ หกค่านะครับหกตัวนะครับหกพารามิเตอร์ให้ใช้นะครับ อาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยก็ถือว่า เอ่อ DSP ตัวราคาเท่านี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ใช้ใช้ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ ถ้ามีอีกหน่อยก็จะดีแต่ว่าหกตัวก็ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็ดู curve ได้นะครับ เวลาเราปรับเนี่ย curve phase มันเป็นยังไงนะครับ ก็จะโชว์ให้ให้ดูตรงนี้ได้ ตัว อี คิว เนี่ยก็เลือก type ได้นะครับ เป็นพารามิเตอร์นะเป็น parametric หรือเป็น พี อี คิว นะครับ เป็นปรับ low shelf ได้ high shelf ได้นะครับ ความชันนะครับ ปรับได้ เอ พี เอฟ นะครับ อะไรต่างๆ ปรับได้นะครับ ลองให้ดูนะครับ เลือกได้นะครับ เป็น type แบบไหนนะครับ Low shelf high shelf เลือกได้นะครับ เป็นพารามิเตอร์ธรรมดานะครับ ก็ปรับความถี่ได้นะครับ Butterworth นะครับ ความ นะครับความกว้างนะครับ ค่า Q นะครับ gain นะครับปรับได้เยอะนะครับ ปรับเล่นได้ ประมาณนี้นะครับ ทุกตัวก็ปรับได้เหมือนกันหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ปรับ gain นะครับ อยู่ตรงนี้ เปลี่ยนค่า gain นะครับ on off on ตัวไหน off ตัวไหนก็เลือกได้นะครับ อันนี้คือในโหมดของ อี คิว นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะปรับตรงนี้ก็ได้ครับ เลือกตรงนี้ก็ได้ ลากขึ้นลากลงนะเอาเมาส์คลิกนะครับ แต่ถ้าเป็น iPad เนี่ยก็เอานิ้วจิ้มได้เลยครับ จิ้มตรงนี้แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยนะถ้าเป็นทัชสกรีนหรือเป็น iPad นะครับ ซึ่งตัวนี้ทำงานบน iPad ได้นะครับ รองรับหลายแพลตฟอร์มนะครับ ปรับ อย่างนี้ได้เลยนะครับ เลื่อนค่า Q ความแคบความกว้างนะครับ ตรงนี้ได้เลย ตรงนี้ผมก็ชอบเหมือนกันนะครับ มันปรับตรงนี้ได้เลย แล้วก็ลื่นดีนะครับ smooth นะครับ สเกลนะครับ สเกลความถี่เนี้ยมันอาจจะกระโดดนิดนึงนะครับ ตามสเกลของมันนะครับ คืออาจจะไม่สามารถพิมพ์ความถี่ได้เป๊ะๆนะครับ อย่างเช่น เก้าสิบ เฮิรตซ์นะครับนะมันก็จะ shift ไปด้านข้างนิดนึงนะครับ ซึ่งสเกลมันอาจจะ ไม่ไม่ตรงตามที่เราเลือก แต่ว่ามันก็เลือกตัวใกล้เคียงมาให้นะครับ ตามสเกลที่ มันทำงานนะครับ ถัดมาก็จะเป็น ดี อี คิว ฮะมี ดี อี คิว ให้ใช้นะครับ คือ Dynamic อี คิว เราสามารถที่จะเลือก Dynamic อี คิว ได้นะครับ ว่าเราจะจัดการ Dynamic อี คิว ตรงไหนบ้างนะครับ มีสองสองค่าให้เลือกนะครับ ให้ใช้งาน ตรงนี้นะครับ ก็มีเพิ่มเข้ามา gain นะครับ gain gain ตรงนี้กับ gain ตรงนี้อันเดียวกันนะครับ พิมพ์เข้าไปก็ได้อ่า ดี อี คิว นี่ก็มีค่า ให้ให้ให้ปรับค่าได้นะครับ ดี อี คิว อันนี้จะเป็นในส่วนของเอ่อ input นะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ มี noise gate มี delay กับ phase มี อี คิว นะครับ ปรับค่าได้ มี ดี อี คิว ให้นะครับ มีปรับ gain นะครับ อันนี้ input นะครับ ส่วน output นะครับ จากตรงนี้นะครับมันเป็น noise ตรงนี้ก็เป็น delay นะครับ delay output ได้ ตรงนี้ทำ delay output ได้เหมือนกัน แล้วก็กับ phase ที่ output ได้นะครับ เหมือนกัน อี คิว ก็จะมีอยู่ หก ตัวนะครับหก parametric ให้นะครับเอ่อหกก้านประมาณนั้นครับ แต่เป็น พี อี คิว นะครับ หรือเลือก type ได้นะครับ เหมือนกันกับ output เอ้ย input ปรับค่าต่างๆตรงนี้ได้นะครับ มี show curve ให้ดู on off ก็ว่ากันไปครับ ตัวไหน on ตัวไหน off ก็ปรับตรงนี้ได้เลยเหมือนกันครับ ค่าได้เหมือนกันครับ แล้วก็ crossover หรือ X over นะครับ ก็สามารถปรับได้ทั้ง high pass low pass นะครับโหมดนะครับ มีโหมดให้อยู่ สาม โหมดนะครับ แอล อาร์ นะครับ Bessel Butterworth นะครับ เลือกได้ ความถี่นะครับ ก็เปลี่ยนได้นะหรือจะเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้ ลากๆเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้ ลากได้เลยนะครับ แล้วก็ความชันนะครับ slope จะชันมากชันน้อยก็ว่าไปนะครับ gain นะครับ gain ให้ใช้ อันนี้ก็คือเป็นส่วนของ output นะครับอ่ะยังมีตรงนี้อีกครับ มีคอมเพรสเซอร์นะครับนี่มีคอมเพรสเซอร์ให้ใช้นะครับกำหนดเลเวลของมันได้จะ ratio นะครับ จะหาอัตราส่วนในการลดทอนนะครับปรับค่า attack ได้นะครับ attack time delete delete time ได้นะครับคือหน่วงนะครับ ค่าความหน่วงฝั่งนี้ก็มี limiter ให้อีกครับ สามารถ limiter ได้ว่าจะ limiter กี่ dB นะครับ หรือลากตรงนี้ก็ได้ครับ เนี่ยมันจะมีตัวนี้เป็น com นะเป็นค่า com compressor ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อ limiter จะให้มันอยู่ที่กี่ dB limit ไว้เท่าไหร่เลือกได้ attack เนี่ยตรงนี้สามารถเลือกได้นะครับมีอีกสรุปอีกทีนึงนะ มี delay output นะครับกับ phase มี อี คิว มี X over นะครับ เป็น ไอ อาร์ นะครับ มี compressor นะครับ มี limiter ให้นะครับในส่วนของ input ก็มีเหมือนกันครับเนี่ยมี compressor input ให้นะครับ เมื่อกี้ผมอธิบายไม่หมดนะครับ แล้วก็ เอ จี ซี ก็มีให้ครับ มี เอ ที ซี ให้ด้วยนะครับ ก็ราคานี้ก็ถือว่าคุ้มมากครับ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ถือว่าปรับได้เยอะครอบคลุมหมดเลยยกเว้น Auto Feedback นะครับ ไม่มีแค่นั้นเองนะครับ save parameter ได้นะครับดูครับ ตัวนี้เขาจะไม่ได้เรียก preset นะครับก็จะเรียกโปรแกรมนะครับ save เป็นโปรแกรมนะครับ save ออกข้างนอกก็ได้นะครับ บน พี ซี บน device โปรแกรมก็ได้นะครับ พี ซี โปรแกรมก็คือ save ออกด้านนอก save ในตัวมันนะครับ ก็โหลดกลับมาได้นะครับ store หรือ recall นั่นเองนะครับ ก็ save กับโหลด การจะ save ออกข้างนอกเป็น preset เป็นโปรแกรม หรือจะออกโปรแกรมคือ save ทั้งหมดเลยนะครับ ถ้า ซื้อจากทางร้านก็จะมี preset ให้นะ preset ตรงนี้ให้ คือเครื่องเดิมๆมันไม่มีนะครับ เราต้องมานั่งทำเอง ร้านก็จะทำให้สองทางสามทางก็ว่าไป นะครับ ในส่วนของการบันทึกโปรแกรมได้นะครับ มีคู่มือให้มี help นะครับ help ก็จะมีลิงก์ เป็นคู่มือนะครับ เป็นอีบุ๊กให้นะครับ เดี๋ยวไฟล์มันหาย มันก็จะอยู่ในแอปมีให้นะครับ device นี้เราก็สามารถตั้ง device ไอ ดี ได้นะครับ เปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนหน้าจอนะครับ เป็นชื่อของเราได้นะครับ มีลูกเล่นอีกเยอะนะครับ ล็อกนะครับ ตั้ง input lock output lock system lock ได้นะครับ ก็คือใส่รหัสผ่านเครื่องได้นะครับ มี report นะครับ report เกี่ยวกับ input output ของมันนะครับ ว่ามัน config อะไรบ้างในระบบ สามารถ export ออกมาเป็นไฟล์ Excel ได้นะครับ มาดูได้ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเยอะเยอะเลยครับ ลูกเล่น นิดเดียวก็ Auto Feedback นะครับ ที่ไม่มี บางค่ายก็ไม่มีเหมือนกันครับ ราคาแพงกว่าแต่ไม่มีเหมือนกันนะครับ ส่วนเรื่องเสียงเนี่ย sampling rate เก้าสิบหก อ่า ยี่สิบสี่ บิต ทับ เก้าสิบหก เคเฮิรตซ์ นี้ก็ถือว่า ฟุ้งฟิ้งครับ ตัวนี้ผมลองละเสียงฟุ้งฟิ้งน่ารักเลยนะครับ ใสดีสะอาด กลางแหลมนี่ชัดเจนเลยครับ ตู้แบนนี่ฟัง ฟังออก เยอะเลยนะครับ ฟังได้ชัดมากนะครับ เป็นไงครับสำหรับลูกเล่นของ DP26+ นะครับ ก็ไม่ธรรมดา นะครับ ประมาณนี้ สำหรับการ Review เบื้องต้นนะครับ สนใจก็ติดต่อทางร้านมาได้นะครับพร้อมดูแลแล้วก็ทำ preset ให้นะครับ มีกลุ่มดูแลการใช้งาน อธิบายการทำงานแต่ละส่วนให้นะครับ ถามตอบในกลุ่มได้นะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับจะเป็นอุปกรณ์ตัวไหนว่ากันอีกที สวัสดีครับ